กระทรวงอุตสาหกรรมหนุนสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ พัฒนาผู้ประกอบการยกระดับผ้าท้องถิ่น ขอนแก่น นครราชสีมา สุรินทร์ สกลนคร 4 จังหวัดภาคอีสาน พร้อมเปิดคอลเลกชันใหม่ มัดทอใจมรดกไทย ร่วมสมัย สร้างมูลค่าเพิ่มมากกว่า 40% ตั้งเป้าสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นการสรุปผลงานของสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่ให้ทุนการดำเนินงานกับสถาบันสิ่งทอนะคะก็เป็นสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็แสดงแฟชั่นโชว์เพื่อแสดงผลงานของทางสถาบันสิ่งทอที่ได้มาพัฒนาผ้าทอของ 4 จังหวัดนะคะเป็น 4 จังหวัดที่เราเลือกขึ้นมาในปีนี้นะคะแล้วก็เป็นโครงการระยะที่ 2เป็นโครงการที่นำเอาผ้าทอที่มีอัตลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยนะคะอัตลักษณ์ท้องถิ่นของ 4 จังหวัดก็จะมีจังหวัดขอนแก่น สกลนคร
สุรินทร์นครราชสีมา
สุรินทร์ แล้วก็นครราชสีมานะคะ 4 จังหวัดนี้ซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีจุดเด่นของผ้านะคะซึ่งมีความหลากหลายแตกต่างกันไป
วันนี้เชิญโชว์ก็แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการที่ผ้าไหมของเราจะต่อยอดไปสู่ความร่วมสมัยนี้ทำได้นะครับแล้วก็ตลาดเองก็มองหาอะไรใหม่ๆอยู่ผมก็อยากจะเชิญชวนว่าอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยช่วยสนับสนุนผ้าไหมไทยนะครับที่ได้รับการประยุกต์นะครับโดยดีไซเนอร์รุ่นใหม่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับก็สามารถติดต่อเบื้องต้นได้ที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับเรามีเว็บไซต์นะครับ www.thaitextile.org นะครับแล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่เป็นส่วนกลางให้ในการเชื่อมโยงกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาช่วยสนับสนุนสินค้าไทยกันครับ